โอเคทุกคนตอนนี้ก้อยปลาของเฮาก็แล้วเนาะเฮาก็แบ่งเป็นสองส่วนจ้า พวกแม่กินอยู่ในเฮือนเนาะเฮาสิกินอยู่นอกจ้ะนี่คือแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มคือเก่า
สวัสดีสบายดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับสองน้องหลาเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ะทุกคน
อืม
วันนี้เราสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูก้อยปลาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บรรยากาศก็โคตรหนาวเลยเนาะที่บ้านน้องหลาเด้อจ้าพี่น้องลมพัด
อืมเชียบตายเสือ
วีๆเนาะพี่น้องเอามาเฮ็ดก้อยปลาเด้อจ้าพี่น้องนี่เป็นปลาเนาะปลานิลเด้อจ้ะนี่มาพี่น้องมาเริ่มต้นการเฮ็ดก้อยปลาก็เลยเฮาสิมาซอยเอาซีนเนาะ
กลับนะ
อ๋อแบล็กกลับแล้วก็
ไม่ใช่กลับล่ะนี่พี่น้องผาของเฮาผาสู้ชีวิตอย่างแรงสิมาเฮ็ดก้อยปลาเด้อจ้ะพี่น้อง
อีคือนะ
เนาะสื่อสื่อดิติ
เฮ็ดก้อยปลายามแลงพี่น้องบรรยากาศก็ลมหนาวหนาวเลยพี่น้องที่บ้านน้องหลาเนาะที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดพันปลาพี่น้องแต่ว่าไปซื้ออันนั้นบ่มีโอ้
เก่งจริงนะ
ว่าสิไปซื้อข้าวปุ้นเลยบ่มีเนาะ
อย่า
แบล็กเยงแล้วก็
พี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดพันปลา
อย่า
เจ
นี่ขั้นตอนเฮ็ดก้อยปลาก็คือเราต้องเอาซี้นออกมาเนาะพี่น้องมาแยกออกจากก้างเนาะ
อ้าว
เฮาก็มีพระเล่มเดียวนี่แหละจ้ะอยู่เฮือนนี่ก็ได้ <laughs> สู้ชีวิตอย่างแรง
อิงคงไม่
อาจุมามาตาเพื่องดาอันนั้นนะอันนั้นดาวกละถวาย
นี่พี่น้องเฮาสิมาเฮ็ดก้อยปลาเนาะมื้อนี้เฮาก็ต้องเอาซี้นแยกออกจาก
นี่ละแต่
นี่เนาะจากก้าง
เบิ่นเบจาatau bar ไปឆ្នាំไหนไป
ไม่
อืม
ไปกับตีนน
อืม
ก้อยปลาแซ่บๆพี่น้องกินบรรยากาศยามแลงเฮา
ไผมาลูก บ่เอออันว่าบ่เออเจเจ
นี่เฮาสิมาแยกออกจังซี่แล้วก็สิซอยเนาะจ้ะปิดแล้วนะมาพี่น้องเฮาสิมาซอยเลยเด้ออันนี้คือเฮาแยกเนื้อออกจากก้างเนาะก็สิประมาณนี้เลยจ้ะเฮาก็สิมาซอยโปรดอย่าโฟกัสที่เขียงของเฮาเลยค่ะ
ซื้อกัน គេញាត់សស
โฟกัสที่ความแซ่บเนาะพี่น้องถึงเคียงเฮาสิบ่งามแต่ว่ารสชาติมันก็อร่อยว่าซั่นก็สิมาซอยประมาณนี้เด้อจ้ะทุกคน
ខ្វក់ឯនោះ
เออเฮาสิมาเฮ็ดก้อยปลาซิกเออ
เกวไอ
ก้อยปลาสุกเนาะพี่น้อง
เออเจียวเจียดเลยจ้า
ผ่ามีดก็บ่ค่อยเข้าพี่น้องเอ้ยสู้ชีวิตขนาด
โดนสังกิตทำติดลองไรเปียกถึงกกเปียญาเอ
ก้อยปลาสู้ชีวิต ซอยอย่างสาหัส
กินยอดโทกิไหม ด่าท้าย
Kena pun chữ hẳn.
เร็วจะจ้ามี่มาก่อน โอ้ย เร็วเอ้ย
Nên là cha mi mà đấy.
ก้อยปลายังสู้ชีวิตจริงๆเลยค่ะทุกคนแม้แต่ผ่าก็โอ
จ้ามี่มาก่อน เจอเน่ก่อน้
ยพี่น้องเอ้ย
ดอกมองไปจะต้องรัว
ไว้ไว้ไว้เนี่ยแมวจ้าได้
ไว้ก่อน
ซอยหน่อยซอยใหญ่ก็แล้วแต่ผู้มักเลยค่ะ ปิดเลยเร็วอ่ะก็มาเบิร์นซอย เสร็จก้อยปลาใส่แป้งนัว
จะจุงวย
แต่จับลูกให้เลยแต่
ปลาแหลก
แปลก แปลกแปลก แซ่บแซ่บ
ใส่ข่าของเรา การคนลำ เฮ้อ สะลืมอะไรบางอย่างสะลืม
ข้าวคั่วสิ
ข้าวคั่ว
อ่าปองนมนมอันน่ะเจ้า
ดับหนึ่งข้าวคั่วดำ
แซ่บแซ่บสุด
เขาดำไปแจกได้ก็ขาว
เอออันนี้ข้าวคั่ว ขาว
บอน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 
บอลเนาะ
มันเจ็บป่ะ
แจ้งเลยกับกองหลักเขาอ้ายนี่
เรื่องไปที่พูด
เออบุสมัสการ นี่เกินสมัสการนะ มาใส่มะเผ็ด ใส่ผักหอมของเรา
อ่างแซดอันใบมาฟ้าตัวนี้คือมันก็เก็บ
แล้วก็คนๆนะจ๊ะพี่น้อง แล้วเราก็สิซีมรสชาติเป็นแนวใดเนาะ มันสิแซ่บสินัวกลัวอร่อยหรือเปล่า
ทายจังไงแนวนี้แหละแบบเดินยิงแบบจนนะทายอีก
นี่คือ ทายให้เราเริ่มมาทายค่ะ
ทายจัง
นี่จ้ะพี่น้อง
ไงอ่ะทายกันนี่แหละตาแบบจน
ใส่แป้งนัวใส่ข้าวคั่ว ใส่ข่า ใส่ผักหอมใส่ปลาแดก
ใส่ขาเพิ่นเนาะไม่ได้ใส่ขา
<laughs> ใส่ปลาแดกลงไปนัวๆนะคะแล้วซ้ำนี้มันก็แล้วเลยจ้าพี่น้อง ส่วนหัวกับกลางเขาก็ไปต้มนะจ๊ะอันนี้เขาก็ส่วนเห็ดก้อยซีมก่อน
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บแซ่บ
โอเคทุกคนตอนนี้ก้อยปลาของเฮาก็แล้วเนาะเฮาก็แบ่งเป็นสองส่วนจ้าพวกแม่กินอยู่ในเฮือนเนาะเฮาสิกินอยู่นอกจ้ะ นี่คือแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มคือเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่าหลายคนยันบ่อิ่มเนาะ ข้าวของเฮาแล้วก็ผักกับก็มีแต่ผักสูนี่แหละจ้ะ มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ผักข้าวน้อยๆของเฮา นี่ก้อยปลาแซ่บๆเลยพี่น้องอากาศ หนาวหนาวกินต้มปลานะพี่น้องมาเด้อจ้ากินนำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้ามาพี่น้อง มาอาหารเสริมพร้อมแล้วมากินข้าวนำกัน เสียงก็สิเปลี่ยนอีกนิดหน่อยนะพี่น้องเพราะว่าน้องหลาช่วงนี้บ่ค่อยสบายเนาะลมพัดมาเท่าใดกะอากาศหนาวก็แบบว่ารู้สึกบ่บ่ค่อยสบายปานใด มาพี่น้องมาเข้าเรื่องกันเลยมากินข้าวนำกันจ้า ก้อยปลามื้อนี้ก็ได้แบ่งสองส่วนเด้อพี่น้องเฮ็ดก้อยปลาตัวหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันแพงในนี่ปลาเนี่ยพี่น้องปลานิลนี่โลหนึ่งสี่สิบพันกีบเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินก้อยปลานำกันเด้อ บอกอีแม่ก็กินอยู่ในเฮือนเนาะน้องละแม่กินอยู่นอกนี่ล่ะ ก้อยปลาแซ่บๆพี่น้อง อากาศหนาวหนาวพี่น้องอากาศเย็นหลาย ลมพัดขนาดเลยที่บ้านน้องหลาเนาะพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเป็นจังใดเนาะจ้ามากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ สดต้มปลาฮ้อนๆใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง ก้อยปลาของเฮาแซ่บหลายมื้อนี้ อืม ชมบรรยากาศฮ้อนๆเออบรรยากาศหนาวๆจังซี้กินต้มปลาฮ้อนๆแซ่บหลายพี่น้อง ทีแรกก็ว่าสิซื้อปลามาเฮ็ดพันธุ์ข้าวปุ้นเนาะพี่น้องแต่ว่าไปตลาดอยู่บ้านน้องหล้าตลาดค่ำกะ ตลาดตอนแลงก็บ่มีหยังเลยนะพี่น้องข้าวปุ้นก็บ่มีเนาะพี่น้องมีอยู่ข้าวปุ้นมัดหั้นนะพี่น้องแต่ว่าขี้คร้านสิลวกหั้นนะมันค่ำแล้วเนาะ เลยมาเปลี่ยนใจเฮ็ดก้อยปลาเอามื้ออื่นบางทีก็สิเฮ็ดพันธุ์เนาะบางทีก็บ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง <laughs> เอาแต่สะดวกเลยนะ มีหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง อยู่บ้านน้องหลาเนาะพี่น้องแกงปลาต้มปลาที่ไหนก็ต้องใส่หน่อไม้ส้มเพราะว่าครอบครัวน้องหลาเป็นแบบครอบครัวใหญ่ครอบครัวหลายคนนะพี่น้อง อันนี้ก็ยังว่าแยกกันกินซื่อๆได้นี่ น้องหลามากินอยู่นอกเนาะ มักบรรยากาศเย็นๆว่าซั่น บอกให้แม่กินอยู่ในเฮือนพี่น้องเพิ่นบ่มักอากาศหนาวเพิ่นว่า กินอยู่ในเฮือนเอา โอ้กินมักเผ็ดตำ ปลามันแพงหลายพี่น้องเอ้ยโดนเทื่อจังสิมาได้กินเนาะ จังสิได้กินก้อยปลาเพราะว่าปลามันแพงหลายว่าซั่น เฮาบ่มีเงินกะก็เลยบ่ค่อนข้างบ่ได้กิน <laughs> กินปีละเทื่อว่าซั่น โอเคกันเลยจ้าพี่น้องเนาะวันนี้น้องหล่ากะพาพี่น้องเข้าครัวเส้นเก่าเส้นเดิมจ้าพี่น้อง ที่แรกกะว่าสิพาพี่น้องเฮ็ดพันปลาเนาะพี่น้องสุดท้ายมาก็เลยมาได้ก้อยก้อยปลาแทนเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าทำอิฐกับแผนการกันว่าสิมาเฮ็ดอ่าพันปลากินกับครอบครัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพวกอ้ายเอื้อยเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกแล้วก็กับน้องสาวเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าสิไปซื้อข้าวปุ้นซื้อปลามาเฮ็ดพันปลาเนาะพี่น้อง แต่ว่าผัดมาไปฮอดตลาดแล้วบ่มีข้าวปุ้นนะพี่น้องเอ้ยก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่นะพี่น้องก็เลยว่าซื้อปลาเนาะซื้อปลาตัวหนึงน้องหลาซื้อปลาตัวหนึงมามาเฮ็ดอ่าก้อยปลากินกับครอบครัวเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะวันนี้ก็เลยได้เมนูก้อยปลาสู่พี่น้องเบิ่งนำกันและก็น้องหลาก็สอนน้องสาวเฮ็ดนำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดกินบ่เป็นว่าซั่นพี่น้องอ่ะโอเคกันเลยจ้าวันนี้น้องหลาก็พาพี่น้องจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวเราก็ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยใครที่เข้าเบิ่งคลิปน้องหลาวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่าเด้อรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องหลาเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า วันนี้ก็สิขอตัวไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องอากาศหนาวแห้งเลยจ้าไปก่อนจ้าบ๊ายบาย